สวัสดีตอนเช้าฮะผมโฟกปทุมต้องรอดนะฮะ ก็ตอนนี้ลมหนาวมาแล้วนะฮะก็ ลองคิดถึงสภาพของคนที่กำลังน้ำท่วมอยู่นะฮะโดยเฉพาะ ที่เราไปช่วยเหลือที่บางบานนะฮะและก็ทุกๆพื้นที่ดูนะฮะว่าขณะนี้น้ำก็เต็มบ้านไปหมดแล้วก็ต้องอยู่อย่างนั้น น้ำก็ท่วมอากาศก็เริ่มเย็นนะฮะ สุขลักษณะอะไรก็ไม่ดีเลยนะครับ ยังไงก็ตอนนี้นะฮะยังขาดถุงยังชีพอยู่ทั้งหมด250ถุงเลยที่จะไป เสาร์นี้นะครับถ้าไงใครที่ มี ความประสงค์จะช่วยเหลือเรื่องถุงยังชีพนะฮะจะบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง หรืออาหารสัตว์ก็ได้นะครับตอนนี้ยังมีความต้องการอยู่เพราะว่ายังมีพวกสัตว์เลี้ยงที่ ประสบภัยน้ำท่วมไปด้วยอยู่นะฮะยังไงก็ติดต่อมาได้ที่เพจปทุมต้องรอดนะครับ
ไม่รู้หนทางที่ว่างข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สักเท่าไหร
เรื่องที่เผชิญ ไม่รู้มันจะจบลงเมื่อไหร่ ต้องพบต้องเจอความทุกข์ยังไง แค่ไหนเพียงใด ไม่มีใครจะตอบได้
แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้จากนี้ไป เราเท่านั้น ที่ต้องร่วมชะตากรรมที่เราเจออยู่
จะปวดร้าวสักเพียงไหนจะทุกข์ทนสักเท่าไร สิ่งที่พวกเรานั้นพอจะทำได้
คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร
ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้